1 อาทิตย์มี 7 วันแต่กินชาบูไปแล้ว 6 วัน ก็มันอดใจไม่ได้เพราะเพิ่งได้หม้อมาใหม่จากแบรนด์ SCE Plus หม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ขนาดความจุ 1.6 ลิตรรับประกันสินค้าให้นานถึง 2 ปี ดีไซน์สวยสีขาวครีมมินิมอลถูกใจอีกแล้ว มี 10 ก็คือให้100รุ่นนี้ทำได้ทั้งผัดทอดต้มชาบูนึ่ง อย่างแรกก็จะมาลองย่างหมูก่อนเลย ก่อนใช้งานก็แค่เสียบปลั๊กตรงที่ด้ามจับ รุ่นนี้ปรับไฟความร้อนได้ถึง 2 ระดับ ที่สำคัญคือทำความร้อนแบบวงแหวนทำให้ร้อนสม่ำเสมอและรวดเร็ว เนี่ยเห็นไหมสามารถย่างหมูได้แบบไม่ติดหม้อเลย เพราะเคลือบเซรามิกและสารกันติดแค่ใช้ทิชชู่เช็ดออกทำความสะอาดออกง่าย ที่สำคัญเป็นวัสดุ food grade ขนาดกระทัดรัดพกพาง่ายสะดวก รุ่นนี้เป็นเซตที่มีชั้นนึ่งมาให้ครบ ก็เลยจะประเดิมลองนึ่งซาลาเปากับขนมจีบพอนึ่งเสร็จยกออกทำชาบูต่อได้เลยสายชอบกินผักอย่างเราก็จะใส่ผักแบบแน่นจุกๆพร้อมสาหร่ายวากาเมะหมูและลูกชิ้นตามลงไปหม้อรุ่นนี้เขามีระบบตัดไฟอัตโนมัติ ช่วยป้องกันการเดือดแห้งสำหรับเราคือหม้อโอเคมาก สามารถทำครบจบในใบเดียว ยิ่งสายชาบูอย่างเราคือเหมาะเลยเพราะหม้อร้อนไวมาก ส่วนพิกัดของใครอยากตามตะกร้าเหลืองข้างล่างเหมือนเดิมเลยนะ